อืม เดี๋ยวไม่นานก็หายเชื่อผมดิ แผลมันตื้นนะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายแล้ว นะ
อ้าวอ้าวพ่อคุณแม่คุณมาจับกลุ่มทำอะไรกันตรงนี้จ๊ะ
คือ
ไม่ต้องอธิบาย ตาแดงๆสะอื้นสะอื้นแบบนี้แถมทิชชู่ยังกองเป็นภูเขา ไม่บอกอะว่าร้องไห้มาก่อนอะก็อย่ามาเรียกเจ๊อะว่าเจ๊ไฝเลย
คืองี้เจ๊
พี่รู้ว่าจะพูดอะไร หนูจ๊ะอกหักมันเป็นเรื่องเล็กมันไม่ตายหรอกนะ ขอต้อนรับเข้าสู่สมาคมสาวโสดนะจ๊ะซูซี่ ชิวๆนะ
คือว่า
วิชัย
คือ ซูซี่ไม่ได้อกหักค่ะ
อ้าว แล้วเป็นอะไรล่ะร้องไห้ทำไม
พอดี ที่เย็บกระดาษตำมือซูซี่อะค่ะ
โธ่ ว่าแล้วเชียว แล้วก็ไม่บอกไหนไหนไหนทำแผลแล้วใช่ไหม
อืมเจ็บ
โอ้ย
มันไปได้
พูดเจ็บ วันหลังก็พูดให้มันเร็วๆ นี่ก็ไม่เตือนดู
เลือดไหลเต็มเลย
ใหม่มาก สวัสดีจ้า รจนาฉายาเจ๊ไฝไม่ตกเทรน งานเด่นบันเทิงดีใจถึงพึ่งได้กันเองกันเอง เรียกเจ๊ไฝเฉยๆก็ได้นะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนิชานะคะ
จ้าอ่ะเก็บของก่อน
หนูมีเรื่องสงสัยอยู่เรื่องหนึ่งเลยค่ะ เคยได้ยินมาว่าตอนนี้เขามีกฎหมายเกี่ยวกับดิ Digital อะไรสักอย่างอะค่ะ มันคืออะไรคะ แล้วมันเกี่ยวข้องกับเรายังไงอะคะ
เดี๋ยวเจ๊จะอธิบายให้ฟังนะจ๊ะ ชื่อเต็มๆของเขาก็คือ พระราชบัญญัติการบริหารงานและการให้บริการภาครัฐผ่านระบบ Digital พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะ บุคลากรภาครัฐอย่างเราต้องรู้
อืม แล้วพอเขาประกาศออกมาแล้วยังไงต่ออะคะ ใช้ยังไงเหรอคะ
ก็ มันก็เกี่ยวกับข้อมูลข้อมูล Digital Digital อะไรนี่แหละ ยังไม่ต้องรู้ตอนนี้ก็ได้ เก็บของก่อนเก็บของก่อน
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
ต้องรู้สิครับ ยิ่งเรากำลังก้าวเข้าสู่การเป็นรัฐบาล Digital ยิ่งต้องเข้าใจนะครับ
พระราชบัญญัติการบริหารงานและการให้บริการภาครัฐผ่านระบบ Digital พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสอง ประกาศใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อให้มีกรอบแนวทางในการบริหารงานภาครัฐในรูปแบบ Digital โดยพรบกำหนดให้มีการจัดทำแผนพัฒนารัฐบาล Digital ซึ่งเป็นแผนระดับชาติ และมีคณะกรรมการพัฒนารัฐบาล Digital ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน และสำนักงานพัฒนารัฐบาล Digital องค์การมหาชน เป็นฝ่ายเลขานุการ เป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนสู่รัฐบาล Digital นอกจากนี้ยังกำหนดบทบาทหน่วยงานและบุคลากรภาครัฐที่สำคัญ หนึ่ง มีธรรมาภิบาลข้อมูลภาครัฐ เป็นกลไกในการบริหารจัดการข้อมูลภาครัฐ สอง จัดทำข้อมูล กระบวนการ หรือการดำเนินงานทาง Digital และบริการในรูปแบบ Digital สาม ให้เปิดเผยข้อมูลเปิดภาครัฐในรูปแบบ Digital สี่ แลกเปลี่ยนเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างกัน
เป็นยังไงกันจ้าทุกคนเคลียร์นะ เรื่องนี้สำคัญมาก นี่แหละคือบทบาทใหม่ที่บุคลากรภาครัฐอย่างเราต้องพร้อมลุยกันนะจ๊ะ
อย่าลืมนะครับ เรื่องนี้ไม่รู้ไม่ได้แล้ว หน่วยงานภาครัฐยุค Digital รัฐบาล Digital เปิดเผยเชื่อมโยง และร่วมกันสร้างบริการที่มีคุณค่าให้ประชาชน เพื่อก้าวต่อไปของประเทศไทยนะครับ
สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ DGA Contact Center หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี จี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้ด้วยความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐนะครับ ผลิตโดยสำนักงานพัฒนารัฐบาล Digital องค์การมหาชน